ก็สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Rin Rin ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนรับของฟรีนะคะจาก map Tate McRae Concert ค่ะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ไอเทมก็จะมีตัวหน้านะคะ ตัว ticket plane แล้วก็มีตัว pin ติดเสื้อนะคะ แล้วก็มีหมอนรองคอ แล้วก็มีหูฟังค่ะ ก็มาดูวิธีเข้า map กันค่ะ ก็จะสามารถ search ชื่อ map ไปเลยก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเจอนะคะก็ให้คลิกอันที่มันเป็นรูปนี้นะคะ วิธีที่2นะคะก็คือเข้าจาก free item นะคะ กดเข้าอันใหญ่สุดเลยนะคะ พอเข้าเกมมานะคะ ก็ให้หาป้าย Event Item ค่ะ เดินมาจนเจอ Tate McRae Concert นะคะ นี่ก็จะมีของที่เราจะได้ใน map นะคะ แล้วก็เข้าประตูสีเหลืองกันไปเลยเนาะ สำหรับตัวหูฟังนะคะ ทุกๆคนเมื่อเข้า map นะคะ ก็จะสามารถรับไอเทมนี้นะคะ เป็นการฟรีเมื่อเข้าได้เลยนะคะ ก็สามารถกด claim item นะคะ เพื่อรับไอเทมได้เลยค่ะ ไอเทมที่2นะคะที่เป็นหน้าให้ทุกๆคนนะคะ เข้าไปในซุ้ม Maybelline นะคะ แล้วก็กดลองแบบนี้นะคะ กดลองไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่ามันจะขึ้นทางด้านขวาล่างค่ะ สังเกตนะคะว่าทางด้านขวาล่างนะคะ ขึ้นเรียบร้อยแสดงว่าได้แล้วค่ะ ซึ่งบางคนนะคะไอเทมอาจจะเข้าช้านะคะ นี่ก็อาจจะเข้าช้านิดนึงนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไอเทมเข้าเลยนะคะ แต่ถ้าทำแล้วยังไม่ได้นะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่า Roblox บางทีมันก็บั๊กแบบนี้นะคะ ของถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว pin ติดเสื้อค่ะ ให้ทุกคนเข้าไปวงกลมสีม่วงนะคะ แล้วก็สามารถกด Play Skydive Game ได้เลยค่ะ ก็ให้ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็หลบกระเป๋าไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน พอมันเล่นจบเกมนะคะ มันก็จะให้เป็นของรางวัลทันทีเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราเล่นไม่ได้เล่นจบให้ดูนะ เพราะว่ามันบั๊กนะคะ แล้วก็หมุนเป็นลูกข่างเนาะ ไอเทมที่4นะคะ เป็นหมอนรองคอค่ะ โดยทุกคนนะคะจะต้องลงไปชั้นล่างนะคะ เพื่อไปที่เล่นมินิเกมค่ะ โดยที่ก็สามารถที่จะเข้าวงกลมสีม่วงเพื่อเริ่มเกมได้เลยค่ะ เกมนี้นะคะเขาก็จะให้เราวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีการจับเวลานะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีเป็นสี่เหลี่ยมนีออนนะคะ อันที่เป็นสี่เหลี่ยมอันใหญ่นะคะให้ทุกคนหลบนะคะ ส่วนอันที่เป็นสี่เหลี่ยมอันเล็กก็สามารถเก็บเพื่อทำคะแนนได้ค่ะ แต่ที่เราไม่ได้เก็บนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่ามันเก็บได้ ก็นี่นะคะพอเล่นเสร็จก็จะได้เป็นทางด้านขวาล่างแปลว่าได้แล้วนะ ไอเทมสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว pin นั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องหาบูดน้ำนะคะ เพื่อกดกินน้ำค่ะ เพื่อจะได้กระโดดสูงขึ้นนะคะ ซึ่งมันมีผลระยะเวลาแค่ 30 วินะคะ เพื่อนๆก็ต้องหาเหรียญให้ครบนะคะ ทั้งหมด 20 เหรียญนะคะทุกคน ซึ่งมันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะในการรับ Pilot Wing นะคะ ก็คือเราจะต้องเข้าเกมนะคะ ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็จะได้ฟรีเลย แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยไม่เข้าใจนะคะ ว่าแบบมันเป็นของต่างประเทศหรือว่าเขานับเวลาจากประเทศอะไรอะแบตใกล้หมด ซึ่งการรับของวิธีนี้นะคะ มันก็เอายากอะทุกคนเพราะว่าอะไร คือแบบมันไม่บอกนะคะ ว่ามันเป็นเวลาประเทศอะไรนะคะ ซึ่งเราเองก็ดูไม่เป็นนะคะ มันเขียนแค่ว่า PT นะคะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นวิธีเก็บเหรียญน่าจะดีสุดนะคะ ก็เราก็จะจบคลิปนะคะโดยการฝากภาพเก่าๆของเราในตอนเด็กนะคะ ซึ่งคลิปก็ยังมีในช่องนะคะ ไปหาดูได้นะคะ ทัวร์สิงห์ปาร์คนะคะ ส่งงานครู ก็แน่นอนนะคะ เราลงคลิปช้ามันติดอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็แบบเราไม่ว่างเลยนะคะ ทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย